ค่ะจังหวัดสงขลา-จัดพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพ แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนจำนวน 3 รายค่ะ
ค่ะ
ที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดสงขลา นายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพหน้าพระบรขออภัยค่ะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนซึ่งควรได้รับการยกย่องเป็นพิเศษจำนวน3ราย ว่าที่นายกองเอกศักระกบิลการหัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองขออภัยค่ะกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่ากองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนได้จัดสร้างเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพขึ้นเป็นเครื่องหมายที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนอัญเชิญพระปรมาภิไธยประดิษฐานบนเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพแก่ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนเพื่อมอบแก่ผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และผู้ประกอบคุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนและประเทศชาติเป็นส่วนรวมเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้ตระหนักถึงภารกิจหน้าที่ในการรักษาดินแดนยิ่งกว่าชีวิตค่ะ